แล้วก็ในคลิปนี้เนาะเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกคนให้ได้มาทำการเพิ่มยอดไลค์อิโมจิเนาะในส่วนของตัวโพสต์ Facebook ของตัวเองกันเลย ใครที่อยากให้โพสต์เรามีความน่าสนใจมากขึ้นมียอดไลค์เยอะๆเรามาดูและทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะโดยวิธีขั้นตอนแรกก็จะให้เราเดี๋ยวเข้ามาในตัวของเว็บไซต์นี้เดี๋ยวเราจะมีการแปะลิงก์หรือทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในส่วนของใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอหรือว่าในส่วนของคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อที่จะใช้งานและจะทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะ หรือใครที่เข้ามาใช้งานทำตามต่างๆกันไปแล้วในตรงเว็บไซต์อาจจะไม่ได้แอดไม่ใช่แล้วอาจได้เข้ามากันแล้วเนาะหน้าต่างเขาก็จะมีให้เราได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิก ใครที่อาจจะไม่มีสมาชิกเนาะก็สามารถที่จะกดสมัครที่ตรงด้านล่างนี้กันไปก่อนได้ แล้วก็ที่นอกนั้นตอนก็สมัครสมาชิกเขาก็จะเป็นแบบนี้กันเลยให้กับเราได้เข้ามาเพื่อที่จะสมัครสมาชิกกันได้ง่ายๆโดยให้เราได้ทำการกรอกหัวข้อข้อมูลตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้เพื่อที่จะสมัครสมาชิกหรือใครที่มีบัญชี Google จะสมัครผ่านตรงด้านบนนี้ก็สามารถได้ทำการกันได้เนาะและเผื่อใครอาจจะสมัครกันเสร็จแล้วหรือว่าเคยเข้ามาใช้งานและมีบัญชีกันอยู่แล้ว แต่กดย้อนกลับมาเพื่อลงชื่อเข้าใช้ก็สามารถที่จะทำการกันได้เนาะเดี๋ยวกดเข้าไปตรงด้านนี้เลย อ่ะแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยเมื่อเราได้เข้ามากันแล้วในตรงเว็บไซต์ขั้นตอนแรกของเขาจะเป็นประมาณนี้เลย มีหัวข้อเป็นหมวดหมู่บริการให้กับเราได้เมื่อเราใช้งาน มียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้เนาะให้กับเราได้มาส่องแล้วก็ทำการส่วนต่างๆตรงนี้กันได้ แล้วถ้าเผื่อใครที่เข้ามาใช้เป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือยอดเงินหมดกันไป ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อด้านนี้กันไปก่อนได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน และเมื่อถ้าคุณผู้ชมได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างของการเติมเงินเนาะเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมได้เข้ามาเพื่อที่จะเติมเงินกันได้ไปง่ายโดยทำการคลิกเข้าไปกันก่อนเลยที่คำว่าช่องทางตรงด้านนี้แล้วเขาก็มีช่องทางในการเติมเงินขึ้นมาให้เราเลือกแบบนี้กันเลย3ช่องทาง ไม่ว่าจะสแกน QR Code ผ่านธนาคารหรือจะเป็น TrueMoney Wallet หรือคริปโตถ้าว่าเรารู้จักสะดวกช่องทางไหนก็เลือกกันไปได้เลยสำหรับในการเติมเงินณ3ช่องทางนี้ หรือถ้าว่าเราได้เติมเงินกันได้แล้วและมียอดเงินกันอยู่แล้วแต่ย้อนกลับกันมาที่ในตัวหน้าต่างแรกของตัวเว็บไซต์ก็สามารถที่จะย้อนกลับมากันได้เนาะแล้วก็มาเลือกใช้งานและทำการในตัวต่างๆของตัวเว็บไซต์กันได้เลย ก็อย่างในวันนี้เราต้องการที่มาเพิ่มในส่วนของยอดไลค์เนาะของแบบอีโมจิในตัวโพสต์ของ Facebook เราให้เราได้กดเชื่อมไปที่ตัวแพลตฟอร์มของตัว Facebook แล้วก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันไปนะว่าเพิ่มยอดไลค์อีโมจิจะอยู่แถวๆไหนเนาะก็หมวดหมู่ก็จะอยู่เป็นอันแรกๆนี้เลยแล้วก็กดคลิกเข้าไปกันได้ เมื่อเลือกกันได้แล้วทีนี้ให้เราได้เลือกกันต่อที่ตัวบริการหรือก็จะเปลี่ยนราคาแล้วก็ตัวอีโมจิที่ต้องการอย่างเพิ่มยอดไลค์อีโมจิหัวใจก็จะอยู่ตรงนี้ให้เราได้กดคลิกเข้าไป พอเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่และบริการประมาณนี้ทีนี้ก็ให้เราได้กดย้อนกลับมาที่ตัวของตัว โพสต์ของ Facebook เราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์เนาะ กดคลิกเข้าไปเลย ที่สัญลักษณ์แชร์เนาะ ทำเหมือนกันทั้งมือถือและคอมเมื่อขึ้นหน้าต่างแบบนี้ทีนี้ให้กดเข้าไปเลยค่ะคัดลอก เราจะได้ลิงก์ของตัวไลฟ์ของ <laughs> เราจะได้ลิงก์ของตัวโพสต์ Facebook ของเรากันแล้วทีนี้ก็ให้ย้อนกลับมาตรงเว็บไซต์เพื่อลิงก์มาวาง พอได้วางลิงก์ของไลฟ์สดลิงก์ของตัวโพสต์กันแล้วทีนี้ให้ใส่จำนวนที่ต้องการเชื่อมเนาะ พอได้ใส่เท่านี้แล้วก็จำนวนตามที่ต้องการจะเสร็จแล้วทีนี้ให้กด2ใจตรงด้านล่างนี้ พอได้สั่งซื้อกันเสร็จแล้วทีนี้เขาก็จะมีระบบของตัวเว็บไซต์ช่วยมาเป็นการแจ้งแบบนี้เราก็ถือว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นกันแล้วเราก็สามารถที่จะดูแล้วก็เราเข้าไปก่อนได้เนาะ หรือสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรต่างๆกันไปแล้ว แล้วตัวออเดอร์ตรงด้านนี้ก็อาจจะ อยากดูรายละเอียดนะว่าเป็นยังไงหลังจากที่สั่งซื้อกันเสร็จแล้วสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันก่อนได้ในคำว่าประวัติการสั่งซื้อ สำหรับใครที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะเข้ามาเช็คดูว่าออเดอร์เป็นยังไงมีการขัดข้องยังไงไหมเนาะเมื่อกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันแล้วเขาก็จะมีหน้าต่างในการแจ้งบอกให้เราได้รู้กันได้แบบนี้ และถ้าเผื่อใครที่เข้ามาเช็คดูแล้วออเดอร์มีปัญหาเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลยค่ะว่าตั๋ว เมื่อถ้าคุณผู้ชมได้กดคลิกเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างของตั๋วเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับเราได้กดเข้ามาเพื่อที่จะมาแจ้งปัญหาหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้กับในส่วนตรงด้านนี้ของตัวเว็บไซต์เนาะที่เป็นคำว่าตั๋ว โดยให้เราได้พิมพ์หัวข้อพิมพ์ข้อความตามที่เราอยากจะแจ้งปัญหากันไป หรือใครที่จะแนบรูปภาพก็สามารถที่จะกดตรงด้านล่างนี้แล้วก็แนบรูปภาพไปส่งให้แอดมินวิธีนี้ง่ายๆเพื่อจะเป็นการแจ้งปัญหาหรือว่าให้ได้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะ หรือสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานทำการต่างๆกันไปแล้วเมื่อได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องสั่งซื้อใช้งานทำตามปกติกันไปแล้วจะลองย้อนไปดูยอด จะกดกลับมาดูที่ในตัวของตัวโพสต์ก็ได้นะว่าตอนนี้ยอดไลค์อิโมจิแต่ว่าจะมีการขึ้นมาบ้างหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไง ตัวอย่างในตอนนี้ยอดของเดิมก็จะมีแค่12นั่นเองเราลองดูหน้าจอดูพร้อมๆกันนะว่าจะขึ้นมาบ้างหรือยังหรือว่าจะไปถึงไหน แล้วก็นี่เลยหลังจากที่ได้ทำการสั่งซื้อกันไปนั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์อิโมจิในตัวของ Facebook เราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วก็จากเมื่อกี้ของเดิมที่ได้สั่งซื้อกันไป แต่มียอดไลค์ของเดิมอยู่แค่ประมาณ118กันเองแต่ไม่มีของเดิมอยู่แค่ประมาณ10กว่าเองนี่แหละเนาะพูดผิดเนาะเมื่อกี้พอดูยอดที่เพิ่มขึ้นมาก็ตกใจจนลืมยอดเดิมเลยเนาะอ่ะแต่ว่าพอเราสั่งซื้อไปแล้วเนาะ100ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น118เป็นที่ประมาณแล้วเนาะจากของเดิมที่มีอยู่แค่ประมาณ10เองเนาะ และตอนนี้เลยเนาะสำหรับขั้นตอนในการเพิ่มยอดไลค์อิโมจิให้กับตัวโพสต์ของ Facebook หากว่าใครได้เข้าไปรับชมกันแล้วเกิดสนใจก็สามารถที่จะลองกดเข้ามาใช้งานตามกันได้เนาะหรือใครสนใจหัวข้อเพิ่มเติมก็ยังสามารถที่จะเลือกใช้งานหัวข้อเพิ่มเติมกันได้ด้วยสำหรับตัวเว็บไซต์ที่มีหน้าต่างแบบนี้ และสำหรับในคลิปนี้เราก็ไม่มีอะไรมากกันแล้วก็สามารถที่จะมาลองใช้งานกันได้เนาะในวันนี้เราก็จะฝากกันไว้ในประเด็นนี้หากพูดผิดกันไปบ้างพูดอะไรพลาดกันไปบ้างก็ต้องขอโทษกันด้วย แต่ถ้าใครที่ดูกันแล้วก็เข้าใจสำหรับในคลิปนี้ก็จะฝากกันไว้ในคลิปนี้สำหรับในตอนนี้ก็ขอบคุณนะ